เอาตรงๆนะ
อืม
ถ้าพี่ป๋องดูอยู่หรือดูย้อนหลังนะครับ
ครับ
พี่ป๋องครับ ผมยอมรับนะวันนั้นแพ้อาร์เซนอลเนี่ย
อ่า
โอเค
อืม
อาร์เซนอลสมควรเป็นผู้ชนะมากกว่าจริงๆ
ใช่ฮะ
เล่นดีกว่านะโอเคอาจจะนิดเดียวแมนยูแม่งพลาดนิดเดียวเกือบจะเอาอยู่อยู่แล้ว
ครับผม เออ อ่า
แต่วันนั้นโดยรูปเกมโดยจังหวะการยิงโดย โดยรวมทั้งหมด
ครับ
ครับ
อาร์เซนอลเหมาะสมกับเป็นผู้ชนะมากกว่าอยู่แล้ว
ถูกต้อง
อืมอืม
นะฮะถามว่าฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ผลงานอาร์เซนอลก็ชัดเจน
ครับ
ดีกว่าแน่นอน
ดีกว่ามาตรฐานสูง
เออก็
ครับ
นะฮะแล้วก็แพ้ยากเกมรับเกมรุก
ชัดเจน
อืม
ครบถ้วนเลย
ครับ
ผมพูดตรงนะพี่ป๋อง ผมเอาใจช่วยอาร์เซนอล
อืม
เออ
แล้วมึงมาพูดอย่างเงี้ย
เออ
กูเชียร์แมนซิตี้ตั้งแต่วันนี้ไอ้สัส
เออ
และอย่าพลาดด้วย
เออเออ
อ่า
อย่าพลาดนะป๋อง
กูอุตส่าห์เอาใครถามกูพี่บู ฤดูกาลนี้ใครได้แชมป์พรีเมียร์ลีก พี่พูดว่าไงรู้ไหม
เออ
อะไรอะ
อาร์เซนอลอยู่แล้ว
เออ
ทำไมอาร์เซนอลได้แชมป์พี่ก็เขาเล่นดีมีมาตรฐานแล้ว
เออ
พี่รักพี่ป๋องอยาก
อุ้ย
นี่
ให้พี่ป๋องมีความสุข
อยากให้ป๋องมีความสุข
โอ้โหดูดิ
กูต้องทิ้งท้ายเรื่องนี้
สำเร็จ
แล้วทำลายน้องอย่างนี้
แล้วดูแม่งมาพูดไอ้เหี้ยดูแม่งมาพูดไอ้แมนยูกระจงกระจอกไอ้สัตว์
เออ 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 เอ้ย
ดูดิคนเหี้ยอะไรแม่งเป็นอย่างเงี้ย
<laughs>
เออคนดีๆที่ไหนเขาทำ
นับจากนี้เป็นต้นไป
ไอ้ซอมึงเคยเจอรุ่นพี่เหี้ยแบบนี้ไหม
ไม่มี
ไม่แต่นี่ไม่ได้ด่านะอันนี้ไม่ได้ด่า
เออ ไม่ได้ด่า
ไม่อยากแค่ถามเฉยว่าเจอเหี้ยๆอย่างเงี้ย
ถามเฉยๆ
เออ
ผมก็ไม่เคยเจอนะ
เออกูรุ่นพี่มึงเนี่ยกูเคยเหี้ยกับมึงไหม
เออก็ไม่เคย
เคยเอามึงไปด่าลับหลังไหมเคยข่มมึงไหม
ใช่ ใช่
เออ
เออไอเนี่ยพี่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 หมูพูดจาแบบนี้นะแต่
ไม่เคยข่ม เออ
เออ
ไม่เคยข่มน้องไม่เคยเอาผมไป
อ่
เออ
ด่าลับหลังไม่
า
ไม่เคยข่ม
เคยมาด่าผมไอ้ซอมกระจอกไม่มี
เออ
อ่า
แต่ป๋องเอ้ยพี่ป๋อง
ทำไมเออ
อืม
ทำ
อืม
แล้วบอกว่ากูขี้ขลาดกูไม่มาเจอเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไอ้เหี้ยกูไปทำงาน
อืม
รู้ว่านี่เดี๋ยวนี้เขามาเนี่ยพี่เขาเดินเข้ามาสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
เออ
อืม ว่าไง
อืม
นี่
อ๋อยืดยืดยืด
นี่ นี่จริงๆนี่จริงๆจะไอ้นี่นะ
ไม่คุยเหมือนเดิมแล้ว เออมันจะจะจะไปที่อื่น
จะไปที่อื่นนะ
เอ่
เออ
แต่ว่าก็
อแอคแอคแอค
ก็เอ่อ
อ่า
อืม
คุยไว้แล้วสัญญาไว้แล้วนะ
อ่าก็ตามนั้น
ก็เออ
อืม
นะ โอ้ยเหนื่อยว่ะนะเดี๋ยว
เฮ้ย
อืม
ไปงั้นไปอีกไปงั้นไปอีกเมื่อก่อนมาเป็นโอ้ยท็อปโอ้ย
นี้เขาเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะ โอ้ขอบคุณมากนะนี่นี่
อืมอืม
เออ ว่างมันบอกเลยพี่เลยนะพี่ว่างโหนี่ลูก
อืมอืม
ยากไ
อีกเล็ก
อืม
ง
ทุกวันนี้โหเดินเข้าประตูไม่ได้แล้วอะ
อืมอืม เออ
โอ้โห ตัว
อืม
ก็ก็ก็ถือว่า
ใหญ่อะ
แล้วแล้วเวลาแล้วเวลาแม่งเจอคุณลบไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งถือกระเช้าโอ้โหไอ้สัตว์
ก็บอกตรงๆเลยว่า เออ สวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้เออสวัสดีปีใหม่ครับอย่าลืมนะซูซูกิอย่าลืมนะไอ้เหี้ยเออ
สวัสดีปีใหม่ครับ โอ้ ย
โถ่ไอ้เหี้ยกูยังไม่ทำเลยไอ้เหี้ย
โอ้ป๋อง
โอ้
นับตั้งแต่นี้นะ
เออ
โบหมูจะเชียร์ซิตี้
เออ
อืม
เออเออเออ
อย่าพลาดนะป๋อง
เออ
อ้าวแล้วทีนี้เรื่องอะไรพี่ที่พี่จะแฉเขา
เออ
ก็จริงๆเรื่องเนี้ย
อืม
เขาก็รู้กันเยอะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เขาก็รู้วงในไง
อืม
ครับ
ผมก็เก็บเป็นความลับมาตลอด
ครับ
แล้วก็ คือกะว่าอ่ะสักวันหนึ่ง
อืม
ถ้าพี่ป๋องแกไม่หยุด
ครับ
อืม
แกไม่ ไม่รู้ตัวสักที
<chuckles>
อืม
ครับ
ก็ลองปรามเขานิดนึง
อ่า
อ่า
ผมเนี่ยเห็นพี่ป๋อง เล่นบอลมานะ
อืม
ตอนที่เขาโม้อะว่าตอนที่เขาพูดว่าเขา
ครับ
อันนี้สมัยก่อนเลยป่ะพี่
เอ่อเล่นทีมโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ครับ
อ่าโอเคเขาก็เล่นจริงเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเขายังไม่มีการดึงตัวช้างเผือก
อืม ครับ
ครับ
นะแล้วก็
ผม เอาเด็กในโรงเรียนเล่นอะไรเงี้ย
อ่าเด็กชั้นๆเออก็ชั้นๆเนี่ยก็เอาพูดตรงๆนะ
เด็กคนไหนก็ได้เล่นเออ
อ่า
กูอยู่กูก็ติดไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ ใครก็ได้เล่นอ่ะ
อ่า
เออใครก็ได้เล่น
อ่าอ่า
ก็เห็นมาตลอดแต่ว่า ไม่เคยแฉเลย
ครับ
อ่า
พูดตรงนะ
ครับ
อืม
ผมเห็นพี่ป๋องเนี่ยซ้อมบอลซ้อมบอลอะไรเงี้ย
ครับ
ควยเล็กไอ้สัตว์
เฮ้ย <laughs> ไม่เกี่ยวเรื่องบอลเลยเหรอ
ไม่เกี่ยว
เอ้ยพี่พี่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออ
เออ
เขาเขาเรื่องนี้เขาการันตีของเขานะ
เออ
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 อ่าเขาเรียกว่าอ่าถ้าสมัยก่อนเนี่ยซานอันโตนิโอสเปอร์ที่เขามีอ่า Twin Tower
เออ
อืม
เดวิดโรบินสันกับทิมดันแคน
เออ
โอ้
ครับ
เขาบอกเขาอย่างนั้นเลยนะ
โห เคยไปแดกเหล้าพี่ป๋อง
อ่า
เออ
ยืนเยี่ยวเนี่ยยืนเยี่ยวแดกเหล้าที่ที่ผับร้านเดอะช็อคไอ้เหี้ย
ครับ
อ่า
ยืนเยี่ยวพี่ป๋องเดินมายืนเยี่ยว
เออ
เยี่ยวกูอยู่จิ้งจกทักอะ
อ่ะ
จิ้งจกแม่งทักอะ ทักตรงพี่ป๋องอะ
อ่า
<laughs>
แล้วจิ้งจกแม่งร้องว่าไงมะ
ทักอะไร อ่ะ
เล็กกว่าของกูอีกเออ
เฮ้ย
จริงๆ
เชี่ย เอาเว้ยเอาเว้ย
เออ
แต่แตกต่างจากแม็กอลิสเตอร์ฮะ
เฮ้ย
เออ
ไอ้แกรี่ฮะแกรี่พลิสเตอร์
โอ้ยอันนั้นเขาเรียกว่าปลาช่อนครึ่งโลไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
<laughs>
อันนั้นปลาช่อนครึ่ง
ออก
แกรี่แม็กอ
โล
ออกว่า
ลิสเตอร์เหรอปลา
เออ
แกรี่พาลิสเตอร์
ช่อนขาว อ๋อแกรี่แพสเตอร์
เซนเตอร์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 ของแมนยู
แกรี่พาลิสเตอร์อันนั้นปลาช่อนครึ่งโล
ช่อนขาวเลย ช่อนเผือก
เออ
เออ
พี่ป๋องคุยเล็กอีแล้วโทรมาหมูมีไหมมีไหมมีลานกุ้ยไหมลานกุ้ยอะไรพี่เอาอะไรจิ๋วเจิ้งอ่ะจิ๋วเจิ้งหมูเซินเจียวหนัง
<laughs>
ไอ้เหี้ยคุยไม่แข็งไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วชอบมาบอกเอาไปเอา
เออไปเที่ยวเอ่อ
สาวแก ที่บุรีรัมย์ที่นั่นที่นี่ไอ้เหี้ย
แล้วเขาบอกว่าเล่นท่าอะไรมั่วซั่วหมดนะเราอ่ะ
เออโอ้โหไอ้เหี้ย มีหมูมีไหมจิ๋วเจิ้งบูเซินเจียวหนังแบบแบบพี่แผงได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
ไอ้เหี้ย
โอ้พี่ป๋องเสียชื่อว่ะเรื่องนี้น่าเกลียดนะ
เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่โอ้เรื่องนี้เรื่อง
เออ
เรื่องนี้รู้นี่โอ้โหเสื่อมทั้งวงการนะ
นี้
เออ
ถ้าผมรู้เรื่องนี้ก่อนผมจะไปพูดในรายการ
เอางี้ป่ะ
แล้วดูหน้าผมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมดูหน้าผมอ่ะ
เออ เออ
คือถ้าผมถ้าผมอำ
เออ
ถ้าผมพูดแบบ
อ่าอ่าอ่า
ไปแบบว่าไปใส่ร้ายพี่ป๋องเนี่ย
เออสร้างเรื่องอะไรเงี้ย
เอาฮาเงี้ยผมก็จะหัวเราะดูหน้ากูดิ
อ่า ใช่เออ
อืม
เนี่ยหน้าอ่าหน้า
จริงจัง
อืมอืม
จริงจังอ่ะแล้วหน้าคนเราเนี่ยแม่งหลอกกันไม่ได้
เออ เออ ใช่
อืม
อ่าหน้ามันออก
ใช่ป๋อง
เออ